สวัสดีตอนเช้าเด็กน้อยกับบรรยากาศ
ที่นี่ก็เป็นหมู่บ้านบ้านโคกนะคะ ตำบลนามาลานาแห้วนะคะ บรรยากาศตอนเช้าก็จะร่มรื่นนะคะ เราจะรอใส่บาตรแบบชีวิตชาวบ้านชาวบ้านนะคะ วันนี้วันเกิดเนาะ ขอใส่บาตรหนึ่งวันนะคะ ชีวิตแบบนี้ในเมืองไม่มีนะคะ บอกไว้ก่อนเลย อันนี้เอ่อเป็นหลวงพ่อจากวัดนะคะ จะมาเดินนะคะ ทุกเช้านะคะ ท่านจะมีพระแค่สององค์นะคะ ในหมู่บ้านของเรานะคะ แม่กับลูกๆสองคนนะคะ ทำบุญยามเช้านะคะ ได้ฟีลบรรยากาศ ชีวิตแบบบ้านนอกแท้ๆเลยนะคะ วันนี้พวกเราก็ขอให้พวกเรามีความสุขนะคะ กับชีวิตในวันข้างหน้า ลูกและแม่นะคะ อธิษฐานขอพรให้ตัวเองนะคะ โอเค ถ้าอยู่ในเมืองเราก็จะไม่ได้เห็นชีวิตแบบนี้ นี่อยู่บ้านนอกเนาะ เป็นอะไรที่มีความสุขมาก เสร็จแล้วเราก็มากวดกรวดน้ำนะคะ แผ่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคนที่ล่วงลับไปแล้วเนาะ เราจะได้อยู่ดีมีแฮง มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ มาแล้ว คนวิ่งมากรวดน้ำกับเรา ก็ขอให้ครอบครัวเราแฮปปี้มีความสุข แคล้วคลาดจากทุกอย่างนะคะ สี่คนนะคะ พ่อแม่ลูกเรานะคะ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวนะคะ ที่กำลังตั้งตัวและสร้างตัวเนาะ ชีวิตแบบไทยบ้านแท้ๆเลยนะจ๊ะ ตกเย็นมาจ้า นี่จ้าปาร์ตี้วันเกิดเด็กๆนะคะ จัดให้เด็กเลยจ้า หมูกระทะเด็กไปเลยจ้า แก๊งเด็กที่เขาจะมากินร่วมกันนะคะ ทำไมไม่ลองเริ่มต้นมีความสุขให้กับตัวเอง ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ เรามองเด็กๆปุ๊บเราก็อยากมีชีวิตที่มีความสุขแบบบ้านๆ นั่งไม่ต้องชิลๆ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ วางทิ้งนะคะ งานที่อยู่ในเมืองนะคะ ใช้ชีวิตกับเด็กพวก ลูกเต้าแล้วนะคะ น้องวินนะแฮปปี้มากชีวิตนะคะ ดูสิคะ เล่นสนุกมีความสุขมากเลยค่ะ ช่วงนี้ก็จะป่วยกันทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ ไม่รู้เป็นอะไรค่ะ ไข้หวัดใหญ่ระบาดแน่นอน อีแม่ก็ป่วย ลูกก็ป่วยนะจ๊ะ เนี่ยจ๊ะ ผิงไฟกันยาวไปเลยจ้ะ เช้ากลางวันเย็นนะจ๊ะ ไฟที่นี่นะคะ ไม่เคยดับนะคะ ผิงทั้งวันค่ะ ไม่รู้เพราะอะไร หนาวหรือร้อนนะคะ ช่วงนี้ แม่ก็สงสัยนะจ๊ะ วันนี้พ่อเริ่มขุดขิงเนาะ รอ อ้าว รถขิงมาแล้วจ้า เป็นพันขิงที่เราจะไว้ปลูกนะคะ มาแล้วกลับมาแล้ว มีขิงกี่ถุงนะครับ ที่เราได้มาเราก็จะมาเพาะนะคะ นี่แหละจ้า คนไปทำไร่นะจ๊ะ บอกแล้วได้ผัวขยันนะคะ มีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ ขอแค่ขยันนะคะ เงินเดี๋ยวเราไปหากันเองเนาะ มันไม่ยาก ขอแค่ขยันเชื่อฟังเมียนะคะ เมียบอกอะไรให้เชื่อฟังเนาะ อยู่ด้วยกันก็ต้องฟังกันนี่ค่ะ อีพ่อก็ทำงานอย่างหนักเลยจ้า ช่วยพ่อปู่ขุดขิงนะจ๊ะ จากขุดมาแล้วเราก็เอามาเก็บนะคะ เก็บเข้าที่ โดยอีพ่อก็จะไปตั้งชั้นเรียงไว้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกขิงแนวทั้งหมดเลยนะคะ ที่ไว้ทำพันธุ์ในปีนี้ เดี๋ยวตอนทำขิงเราก็จะมาถ่ายทอดชีวิตการทำไร่ของพวกเราให้ดูนะคะ แต่น้องวินยังไปไร่ไม่ได้ช่วงนี้นะคะ น้องวินก็ต้องอยู่บ้านไปก่อนกับอีแม่นะจ๊ะ นี่แหละจ้า เป็นไงคะ สามีไทยบ้านแล้วขยันนะจ๊ะ ขอแค่ขยันซื่อสัตย์นะคะ อย่านอกใจนอกลู่นอกทางนะคะ ให้รักเดียวใจเดียวเราเนาะ ไม่ว่าเราจะแก่หรือจะทุกข์ยังไงก็ยังให้รักเรานะคะ นี่แหละจ้า ให้หาผัวนะคะ หาให้ได้แบบนี้นะคะ ไม่ใช่ไปจับฉลากงานกาชาดมานะคะ ผัวต้องเลือกเลยนะคะ ขอบอก เลือกมาแล้วดีไม่ดีค่อยว่ากันนะคะ ไม่ดีก็เปลี่ยนค่ะ ทิ้มหาใหม่ค่ะ ไม่ยากค่ะผัว ดูสิคะ ลูกชายน่ารัก ว้าว มาเป่าเทียนให้น้องหอมกันนะคะ วันนี้ อีแม่ก็เป่ามาเลยจ้า เค้กวันเกิดลูกสาวนะจ๊ะ Happy Birthday to น้องหอมนะคะ ให้มีความสุขชีวิตเจริญก้าวหน้าคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา ให้เป็นที่รักของพ่อของแม่อย่าต่อความนะคะ ขอพูดบอกอะไรให้ฟังความแค่นี้เองค่ะ ขอให้เป็นเด็กดีเนาะลูก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เจริญก้าวหน้าที่การ